สวัสดีครับผมเบนซ์88 Auto นะครับวันนี้เราก็มีรถดีๆมานำเสนอเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้รถที่เรามานำเสนอนะครับจะเป็น Toyota Vios นะครับคันนี้จะเป็นรถปี 2017 นะครับ สำหรับ Toyota Vios คันนี้นะครับจะเป็นรุ่น E นะครับ ในส่วนของ Vios ปี 2017 คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องระบบใหม่แล้วนะครับจะเป็น Duo VVTi นะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมพาชมในส่วนของด้านนอกก่อนนะครับ ในส่วน Honda ในส่วนของ Toyota Vios คันนี้นะครับจะเป็นรุ่น E นะครับ นี่นะครับ Toyota Vios 1.5e นะครับ ผมพาชมในส่วนภายนอกก่อนนะครับ สำหรับนี่นะครับสำหรับล้อแม็กคันนี้นะครับ เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับหรือลูกค้าไม่ถูกใจในส่วนลายแม็กนะครับ เราฟรีแม็กใหม่ยางใหม่ให้อยู่แล้วนะครับลูกค้าสามารถเลือกลายได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับใส่ล้อแม็ก RE 30นะครับ ขนาดยางอยู่ที่ 195 55 R15 นะครับ นี่นะครับ ในส่วนแม็กไม่ถูกใจเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับลูกค้า โอเค ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับในส่วนของกระจกมองข้างก็จะมีไฟ เลี้ยวมาให้ที่กระจกมองข้างด้วยนะครับสำหรับ Toyota Vios คันนี้นะครับ นี่นะครับ ในส่วนของกุญแจนะครับกุญแจเพจกุญแจเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบนะครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาชม ในส่วนความเดิมของรถก่อนนะครับ นี่นะครับความเดิมของรถนะครับดูจากตะเข็บกาวนะครับ รถของเราเน้นเดิมนะครับ น็อตนะครับ น็อตประตูยังไม่มีแกะเลยนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของประตูหลังฝั่งขวานะครับเราก็เน้นเดิมนะครับ นี่นะครับน็อตไม่มีแกะนะครับ คันนี้จะเป็นรถปี 2017 นะครับ นี่นะครับ ดูจากสภาพเบาะโดยรวมนะครับถือว่าค่อนข้างใหม่มากนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาชมในส่วนของด้านท้ายรถก่อนนะครับ ในส่วนด้านท้ายรถนี่นะครับ อันนี้จะเป็น Vios 1.5e ปี 2017 นะครับ นี่นะครับ ในส่วนข้างล่างนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับเผื่อเวลาหมอกลงเยอะๆนะครับ ลูกค้าสามารถปรับเป็นไฟตัดหมอกจะมีเป็นแสงสีแดงออกมานะครับ เดี๋ยวผมพาชมในส่วนด้านท้ายรถนะครับ นี่นะครับ ในส่วนด้านท้ายนะครับเราก็จะดูความ เดิมของรถเช่นเคยนะครับ นี่นะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงท้ายไม่มีแกะนะครับตะเข็บกาวเดิม จากโรงงานนะครับ นี่นะครับ หัวน็อตนี่คือเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซอกนะครับ นี่นะครับเดิมจากโรงงานนะครับ อุปกรณ์ในส่วนอุปกรณ์แม่แรงนะครับถือว่าครบหมดนะครับ ยางอะไหล่ยังไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ ตะเข็บฝาท้ายนะครับ ตรงร่องยางอะไหล่เดิมจากโรงงานนะครับ วิธีดูความเดิมนะครับเขาจะเป็นซีลกาวเป็นสีขาวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตะเข็บกาวเดิมจากโรงงาน ในส่วนของด้านซ้ายนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าสามารถมั่นใจได้นะครับรถของเราไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ ในส่วนเลขไมล์เรารับประกันให้นะครับ คันนี้จะเป็นรถปี 2017 นะครับ เสียงปิดฝาท้ายนี่ยังเพราะอยู่เลยนะครับ ในส่วนของประตูหลัง ด้านซ้ายนะครับก็ตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ ตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานดูจากเบาะสภาพภายในนะครับ นี่นะครับ ตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับ สำหรับ Toyota ทุกคันนะครับต้องมีเพจนะครับ นี่นะครับอันนี้ผมให้ดูเพจรถนะครับ Toyota นะครับ โอเค คันนี้นะครับเดี๋ยวผมย้ำอีกครั้งหนึ่งครับคันนี้จะเป็นล้อแม็ก ลูกค้าได้เปลี่ยนมานะครับหรือลูกค้าที่สนใจต้องการแม็กเดิมเราก็มีนะครับ หรือลูกค้าต้องการ ล้อแม็กแต่อยากได้ลายใหม่ เราแถมให้นะครับไม่ว่าจะเป็น แม็กใหม่ยางใหม่ทั้งหมดนะครับ ตามที่ลายแม็กที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของภายในรถนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมภายในส่วน รถของ Vios คันนี้นะครับภายในรถนะครับคันนี้จะเป็นรถปี 2017 นะครับ ออปชั่นที่ให้มาของสำหรับรถรุ่นนี้นะครับถือว่าค่อนข้างครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Airbag ABS มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ ในส่วนของด้านเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ก็จะมี CD มาให้นะครับมี USB รองรับนะครับ นี่นะครับมีช่องต่อ AUX ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ระบบแอร์นะครับ ระบบแอร์ นี่นะครับเป็นแอร์มือบิดนะครับ ในส่วนของแอร์นะครับสามารถปรับเป็น ออกด้านหน้าหรือออกมาเป็น ด้านบนกับด้านเป่าเท้าได้ด้วยนะครับสำหรับ Toyota Vios ปี 2016 คัน 2017 คันนี้นะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ความปลอดภัยนะครับก็มีเพิ่มมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ VSC VRC นะครับจะเป็นระบบกันลื่นกันถลายนะครับเราสามารถ เลือกเปิดนะครับ เปิดปิดได้นะครับ VSC นะครับ ระบบการลื่นกันถลายของรถนะครับ หรือในส่วนของกระจกมองข้างนะครับสามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับ นี่นะครับ สามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับ นี่นะครับ คันนี้จะเป็นระบบเกียร์นี่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ในส่วนของ Toyota Vios 1.5E ปี 2017 นะครับรุ่นนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับ แต่ดูจากสภาพเบาะนี้ถือว่าค่อนข้างใหม่มากนะครับ นี่นะครับสภาพเบาะ ลายเบาะเป็นลายดูค่อนข้างสปอร์ตนะครับ คันนี้นะครับ สำหรับเลขไมล์รถคันนี้นะครับก็คือประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับ ลูกค้าที่ไม่มั่นใจนะครับสามารถนำประวัติเช็คศูนย์ได้เลยนะครับ เรารับประกันให้นะครับว่าไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ สำหรับ Toyota Vios คันนี้นะครับปี 2017 นะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของเบาะด้านหลังนะครับในส่วนของเบาะด้านหลัง ในส่วนเบาะของเบาะด้านหลังนะครับถือว่าค่อนข้างสบายนะครับ นั่งพอดีตัวนะครับในส่วนของขานะครับ ก็มีสามารถยืดขาได้เลยนะครับ ในส่วนของเบาะแถวหลังนะครับก็ยังมีที่วางแก้วให้ลูกค้าด้วยนะครับจะมีที่วางแก้วนะครับอำนวยความสะดวกนะครับ ต้องป้องกันน้ำหกได้นะครับ เบาะทั้งแถว1และแถว2นะครับถือว่าค่อนข้างใหม่มากนะครับ นี่นะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับในส่วนของเบาะนะครับ ในส่วนของ <coughs> ประตูก็มีอำนวยความสะดวกมาก็คือจะเป็นกระจก ไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นซ้ายและขวานะครับ เดี๋ยวผมพามาชมภายในห้องเครื่องนะครับ ภายในห้องเครื่องสำหรับ Toyota Vios 1.5e ปี 2017 นะครับ นี่นะครับ ภายในห้องเครื่องนะครับของเราก็เน้นรถเดิมเช่นเคยนะครับ นี่นะครับสังเกตง่ายๆนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับ ของเราไม่มีแกะนะครับ ตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ น็อตฝากระโปรงไม่ว่าจะเป็นฝั่งขวาและฝั่งซ้ายนะครับ ของเราไม่มีแกะนะครับฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเลยนะครับ นี่นะครับ สำหรับ Vios รุ่นนี้นะครับ ตั้งแต่ปี 2016 ขึ้นไปนะครับ จะเป็นเครื่อง Duo VVTi แล้วนะครับ แต่คันนี้จะเป็นรถปี 2017 นะครับ เผื่อลูกค้าสงสัยว่าเอ๊ะทำไมฝาครอบเครื่องคันหนึ่งดำหรือทำไมคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องรุ่นใหม่นะครับ จะเป็น 1.5e Duo VVTi นะครับ สำหรับเครื่อง Duo VVTi นะครับ จะเป็นเหมือนการประมวลการจ่ายการฉีดน้ำมันอะไรเงี้ยจะแม่นยำดีขึ้นนะครับ หรือว่าเป็นเครื่องพัฒนาแล้วนะครับ นี่นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาชมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคานหน้าคันนี้ก็เป็นเดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับคานหน้าเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งขวาและฝั่งซ้ายนะครับ เราจะเน้นรถเดิมจากโรงงานนะครับ ในส่วนของเลขไมล์เราก็รับประกันเลขไมล์ให้นะครับ สำหรับ Toyota Vios คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ คันนี้นะครับจะเป็น Toyota Vios 1.5e นะครับ ปี 2017 นะครับ เครื่องยนต์ Duo VVTi นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่แล้วนะครับ ในส่วนของราคารถนะครับอยู่ที่ 378,000 บาทนะครับ คันนี้จะเป็นรถปี 2017 นะครับ ค่างวดผ่อนถูกๆนะครับ ค่างวดเริ่มที่ 7,000 บาทนะครับ คันนี้ก็เช่นเคยนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ เรามีโปรโมชั่นให้นะครับ แม็กใหม่ยางใหม่ฟรีให้กันไปเลยนะครับ ฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์แถมแม็กด้วยนะครับ ในส่วนรถของเรานะครับ เรารับประกันให้ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ เลขไมล์เราก็รับประกันให้นะครับ สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ที่สนใจนะครับ ไม่สะดวกเข้ามาชมรถตัวจริงนะครับ ก็เรามีบริการส่งรถถึงที่นะครับ หรือลูกค้าที่ต้องการจัดไฟแนนซ์นะครับ เราก็มีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ลูกค้าถึงบ้านเลยนะครับ ไฟแนนซ์อนุมัติปุ๊บรถถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับ ไม่ต้องเดินทางนะครับ ช่วงนี้ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเบนซ์88ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ